โอ้พี่น้องอันนี้ ลูกมะม่วงป่านะครับ หล่นเต็มต้นเลย มะม่วงป่านะครับเนี่ย โอ้เต็มเลย หอมมาก อันนี้ต้นมันนะครับ มะม่วงป่าโอ้ลูกเต็มเลยนะ เห็นไหมครับ เห็นไหมพี่น้อง มะม่วงป่า ไม่ระวังตกใส่หัวนะเนี่ย ตกเต็ม นี่ ลูกสุกมันจะหอมมาก ตกเต็มเลยครับ โอ้นั่น อู้นี่วันนี้นะครับมาหาเห็ด นี่ <laughs> เยเนือนเยแอด
โอเค เนี่ยในเรื่องบ้านตะพวงไปตัวอยู่
นะฮะ
เอออันนี้
ที่ร่วมมองนอกนอกมันแกมันแก
คือถ้าไปรวบกับกายเนาะเอ็งเจ๊กกายยังไม่เอ้ย
หัวระเอ้ยนี่ กระงอกนะครับ
ละโงกละโงก
เห็ดละโงก มีแต่ดอกเทาเลยพี่น้อง
ที่บายเต้าเมียกำลังเดินได้ที่เจ้า
กระโงก
บายตะเกาก็เจ็บไปรถ
ปนบัดใดกระเดาพอเอ๊ะไงในบัด
โอเต้คุยคุยรถเต้า
เรา
โอ้
ลูกเจี๊ยบแบบบัด
คือเพียงชาวชาวแต่
รถไต่กอดมานี่ก็จำเลละวิ่ง
ผู้เมนตริกเนาะ
ที่กอดเลยนอกเส้นมันรั่วรีกมือลง
อืม
เป็นปีมจอลกี่รวมเคยแวะพวกไป
นี่พระกำลัง
อ่ะนี่เจ็ดสิบบาทเจ้า
เน่งอ่ะ
พากันทานข้าวนะฮะ
ไปเน่งคือโม่ให้จอลสงสัย
เดี๋ยวหาต่อ
สาวที่บ้านตะพวงงอก
มันก็เรื่องรี
เนี่ยมือบรี
อันนี้ก็เห็ด
เลย
มันมือเคยตู้สลัก
เห็ดตะไคร้เห็ดตะไคร้ในของเยเนือนเดี๋ยว
คือถ้าม่านรั่วก็ช่วยเพื่อนอะไรนี่
อุ้ยเยเนือนก็ได้เห็ดตะไคร้นะครับ อู้ได้ดอกไอ้นั่นด้วยดอกอะไรนะเนี่ย ภาษาซีมข้าวสุดเลยที่เนาะ
เออเตอนี่
อีดอกกระเจียว
ฮะดอกกระเจียว
ดอกกระเจียว
นี่ครับนี่ลวกจิ้มน้ำพริก
นี่ให้กระเจียวอันตะโพดตะไคร้บัดงดอยู่โออลังเคยจอกเหือก
ดอกสวยๆมากเลยครับ
แต่
นี่ยเนือนว่าเอ้ยเยเนือนบ้านอนุฟังตัวนี่กระงอก
ลูกเทียนตีนแล้วไปฟังมันซีเจ้า
มากระช่วยลูกกระงอกมันเคยบ้านกี่นี่
เออมันมวยไปแล้ว
เดี๋ยวเราก็นอนปนะนู่นริงริงก้นว่านี่ทุกคนอยู่กรมมาลักก้นก็จับเราไปจับ
เวเนอร์บัดน่ะเนาะแม่นะ
เออไปเราก็
โนเตียบ
เราไปกระไรอยาก
บอน อืม กี่รวมกี่มือมันเคยเจ้า
มึงเจ็ดสวายตุ่มตีระบายเจ้า
บัดเองกายแต่บัดบาน
ที่เอาไปสลาลงคน
อันนั้นนี่คือเม็ดเจ็ดสบายหกบายเจ้า
สลักลังเนาะ อากเมดนี่
นะอ่ะพลิกเม็ดเลยตรกยี่ช้อนเถอะเดินกี่จอกเนิกกี่เงยเถอะ
โอ้ยได้จะคุย
เดี๋ยววันนี้
สบายตัวนี้นี่
ร้อนมากเลยครับ
เอ๊ะผมกินติงหมดมึงก็
โอ้
ร้อนร้อน
ดาวตาคุยโยที่เจ็บเจ็บไปเส้น
เดี๋ยวทานข้าวเสร็จก็หากันต่อ
แต่บ้านทั่วบ้านโอ้โหต้นตู้
ครับ ได้พอปนแล้ววันนี้ครับ
នៅតែហូបពងទា
một tí không cho không không rồi bài rồi
ទុំមានហូប ទា
em phải แต่เหมือนเรามันก็โอ้เจ้าปวง แต่ใส่เยี่ยมเราเห็นที มันบ้านคุณฟ้ายับจมรู้จ้ะ ดิบก็
ครับตอนนี้ก็ จะกลับบ้านแล้วนะครับ เออร้อนมากเลย ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ โอ้ยเนี่ย ได้ ของป่าเยอะแยะเลยต้นกระเจียวต้น ดอกไอ้ดอกดินนะครับ เห็ดก็อยู่ข้างล่างเนี่ย เห็ดก็ได้นิดนึงมีแต่เห็ดตะไคร้นะครับอยู่ข้างล่าง ก็ได้พอปนอยู่นะครับ อันนี้ก็ผลไม้ มันจะเป็น ภาษาไทยไม่รู้เรียกว่าอะไร ถ้าภาษาเขมรก็เรียกไอ้ ตุ่มกระบงนะครับ รสชาติมันจะเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ อร่อยอร่อยตัวเนี้ย ครับ บางที่น่าจะเรียกว่าไอ้ หมากกล้วยป่านะครับ ก็จะกลับบ้านแล้ววันนี้ ได้แค่นี้แหละครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ช่วงนี้หาเห็ด หน้าแล้งหน้าร้อนเนี่ย เห็ดมันหลงฤดูนะครับ ก็พอได้ปนอยู่ พอได้กิน สมអរគុណមេបងប្អូនបាទដែលបានចូលមកមើលក្នុងថ្ងៃនេះក៏សូមចុចกดไลค์กด Subscribe ឲ្យផងបាទ เอาไว้คลิกกดติดตามนะបាទ ขอขอบคุณ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับโอ้เหนื่อยมากวันนี้ มันมันร้อนมากเลยนะครับ เหนื่อยจริงๆ แบบ เหนื่อยมากๆเลยครับไม่รู้จะว่ายังไง มันร้อนด้วยตอนนี้ก็ มาแต่เช้าใกล้จะเที่ยงแล้วนะ ก็ถึงถนนแล้วเนี่ยจะจะขึ้นไป ครับ ป่า บ้านนี้เด้อโมปีโรประเสริฐมานี่ อุกดาวโอ้ยกระดาวบัดห้ำช็อก บ้านประเสริฐกระทู้ประเสริฐกระงอกบ้านนี้ ประเสริฐไปกำเปื้อนเลยบ้าน บ้านต่างตุ้มกระบงโมตีนี่ผลไม้ ป่า ครับหากินยากอร่อยอันเนี้ย รสชาติมันจะเปรี้ยวหวาน
ណាកមេតយាយ
ตุ้มกระบงบัด
ណាកមេតត្រេះម៉ាញ់
เตาทนำเนี่ยบัด มันเป็นยานะครับต้น
អូ វានេះទៅ
ต้นมันเขาใช้ เข้าขนานยา
កមូនពេច
นี่เยเอสไปหา
កមូនពេច
ไปหากับแม่วันนี้เยเนินก็ไป ได้คนละ
ក៏តែស៊ី គ្រប់គ្នា ហើយ
บ้านเนี่ยมาบุก เนี่ยมาบุกหมูนี่ มูนี่ปวงรอโอ้ยรอบัด นี่ปะเนปะเนกระจอบอ่างเนาะ
อืม
จับสะจีกอ่าง
បានគ្រប់ទីធំយ៉ាងដូចគ្នាទៅទីធំទី ក្រូច
แกงกะทิก็อร่อยนะครับนี่
យកទី
นิ้วปวงบ้านปวงเจริญเตือนชบดอมเต้นได้นี่
ក៏ត បានស៊ីហើយ បើរស់ទៀតបើ ថ្ងៃក្រោយ វិញ វិញក៏
นี่ มือว่า เนี่ย อาตรมุกนี่เวเกิดแต่จีไหนไหมนี่
អូវាកដៅវាគេលេងរស់វាលួចដោះ នៅ
สกีโม
តបានស៊ី
นี่ก็อูเนี่ยนี่ใหญ่มาก แม่ได้มา
ปวงดักซัน
จะนึบเลย ตะไคร้ กระงอก็นังนังนังอันนี้มัดแม่นกูโกยทางไงแต่วิสวิตแม่นนะ
เออวินเซลก็ปุ้มไหม
ก็บาน ก็บางกระเดิมล่อเลย
ดอมเซลละมือ
โกยทางไงสวิต
คงเป็นเองบางเซลมันตะปวงโอ้มันตะโกนปวงเออ